ให้ดูบรรยากาศนะคะ ขึ้นเขาละ ทางเป็นแทร็กนะคะ ช่วงนี้จะมีหญ้าแห้งๆ ดูฝั่งนี้ดีกว่า จะได้เห็นทะเล ทะเลงามๆ บรรยากาศของการทำงาน ช่วงนี้หน้าแล้งนะคะ อ่อน จะบอกว่าหน้าแล้งไม่ได้เนาะ หน้าร้อน หน้าร้อนที่นิวซีแลนด์ วันนี้จะมาเก็บน้ำผึ้ง Manuka honey ให้ดูบรรยากาศ อยากจะถ่ายวิดีโอนานๆนะ แต่ไม่แน่ใจว่าแบบจะถือได้นานเท่าไหร่ จะแบบ จะให้ดูช็อต ช็อตต่อช็อตเลย Oops <laughs> ให้ดูนะคะ ความเสี่ยง <laughs> ต้องบอกว่าเสี่ยงนะคะ เสี่ยงชีวิตเหมือนกัน อยากได้ของดีก็ต้อง อืม พยายามเนาะ ทำเยอะกว่าคนอื่น อยากได้น้ำผึ้งดี น้ำผึ้งคุณภาพ มันต้องไกล ถ่ายให้ดูแบบนี้เกือบ สองสาม ปีแล้วเนาะ อืม ให้ดู คนเปิดประตู <laughs> นี่คนหลังรถ เด็กหลังรถ อา เด็กเปิดประตู <laughs> วันนี้ไม่เอา ไม่เอา อ่า ไม่เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมากัน ก็ ก็เลยกลายเป็นเด็กหลังรถ <laughs> ตอนนี้ อ่า เก้า เกือบ สิบ โมงเช้าแล้ว อือฮึ สตาร์ตงานค่อนข้างที่จะเลต เพราะแบบอยากให้ผึ้งเขาออกหากินก่อน ก่อนที่เราจะมาเก็บน้ำผึ้งน่ะค่ะ คือ อืม หอมแล้ว หอม หอม หอมกลิ่นเกสรดอกไม้ หอมดอกไม้ นี่ค่ะ ฝั่งนี้เหว เหว <laughs> ให้ดูช็อตต่อช็อต จะพยายามแบบ ฟัง ดูนะคะ ดู ดูถนน <laughs> ตอน ตอนนี้ชินแล้ว มาครั้งแรกนี่แบบตัวสั่นเลย แต่ตอนนี้คือแบบชินแล้ว <laughs> อีกฝั่งนะคะ บอกว่าชินก็ยังไม่ชินเหมือนเดิมล่ะค่ะ ดู ดูถนน เราเสี่ยงเหมือนกัน เส้นทางชีวิต <chuckles> อยากถ่ายวิดีโอ เลยแบบ เอ่อ มานั่งหลังรถ เป็นเด็กหลังรถ ตีโค้งไม่ได้นะ <chuckles> ต้องถอยกลับมาก่อน ถ้าไม่คุ้น ถ้าไม่คุ้นทางนี่ขับ ขับไม่ได้จริง ๆ นะคะ เป็น track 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 สำหรับ อ่า วัวเดินแพะเดิน เราเอารถขึ้นมา นี่ค่ะ ให้ดู เสียงจักจั่น เริ่มเข้าป่ามานุค่าแล้วนะคะ เสียงจักจั่น มันอ่ามานุค่าบานหมดแล้วนะคะโรยหมดแล้ว ที่ต้นเล็กๆเล็กๆนะคะมานุค่า อีกฝั่งหนึ่งนะดูให้ดูถนน ถนน <laughs> เขาเรียกว่าถนนไหมเอ่ย ให้ดูช็อตต่อช็อตเลย จะพยายามถ่ายวิดีโอให้นานที่สุดนะคะ อยากให้ดูวิถีชีวิต กว่าเราจะได้น้ำผึ้งอ่ะคุณภาพกว่าเราจะได้มานุค่ามา ใช้เวลาแล้วก็ ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกปีนะคะ เป็นน้ำผึ้งที่แบบ หายาก แต่ความโชคดีอุ้ยดูจักจั่น โอ้ my god จักจั่นเยอะมาก บินเหมือนผึ้งเลย <laughs> ธรรมชาติ ได้ยินแต่เสียงจักจั่น ฤดูจักจั่นแน่นอนเลยแบบเนี้ย โอ้โห โอ้โห อัพ บินเหมือนผึ้งเลยจักจั่น อัน แทร็กแรก โอเคนะคะ มาถึงที่แล้ว <laughs> God, so loud, cicada.
Cicada.
Cicada. They call cicada.
Yeah.
Yeah, very loud.
Yeah, some days it can be um too much.
Oh, then fly look like a bees before.
You you sort of you can't even hear your own thoughts, you know.
สองหนุ่มนะคะ
It's forty-five dollars.
<laughs>
You're going to stick one in every hive
forty-five dollars. Ten in a pack.
Too expensive ไป
I reckon those big companies imported Varroa mite so that it boosted sales.
so they can make a buck. <laughs> Yeah.
อืม อืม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 
Because there's only contracted companies that can sell this.
อืม อ่ะอ่ะ อย่านินทาคน อื่น
There'll be those damn French.
<laughs> เดี๋ยวลงวิดีโอที่รัก
They weren't satisfied with bombing one of our ships.
Look at that. Still green นะ Green whole year or not that?
Well, Manuka.
It's actually got a lot of growth. It might be a cracker year next year.
Oh, yeah.
Yeah.
It's going to be the best year ever next year.
See all this growth.
Every year the best year for us.
We need another hundred hives.
<laughs>
So if it turns out a cracker, we could just have the nukes down here, bang.
โอเคนะคะ
Yep.
Imagine that, a hundred hives could be another hundred boxes.
เดี๋ยวเตรียมตัว
It could be two tons.
Mm-hmm.
เดี๋ยวเตรียมตัวทำงานละ
It could be four tons.
Yep.
Well, I should put shorts on, I think I will.
โอเค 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 Thank you.